สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี ของประเทศอังกฤษได้ออกอากาศรายการพิเศษในคืนฮาโลวีน ทำการสำรวจสิ่งเร้นลับในบ้านผีสิง โดยใช้รูปแบบการถ่ายทอดสด ในขณะที่รายการกำลังออกอากาศ ผู้ชมจากทางบ้านสามารถโทรสายด่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็น หรือแบ่งปันประสบการณ์สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติของตัวเองได้ ในระหว่างการถ่ายทอดสดเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีผู้ชมโทรเข้ามาในรายการมากกว่า สามหมื่น สาย ซึ่งทำให้ระบบโอนสายของทางรายการล่มไปเลย หลังจากดูรายการนี้ถึงขั้นว่ามีเด็กบางคนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเครียดจากการเกิดบาดแผลในใจ มีวัยรุ่นคนหนึ่งฆ่าตัวตายเนื่องจากรับชมรายการนี้ วันนี้เรื่องที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังกัน คือรายการที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของสถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี นั่นก็คือรายการ Ghostwatch ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นักเขียนบทละครแนวสยองขวัญชื่อดังชาวอังกฤษ สตีเฟน โฟก ได้เสนอโครงการกับสถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี เขาอยากทำรายการซีรีส์ค้นหาสิ่งลี้ลับในบ้านผีสิง เดิมทีมีการวางแผนไว้ว่าซีรีส์นี้จะประกอบด้วย หก ตอนสั้นๆ โดยในแต่ละตอนจะมีหญิงสาวที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ พาเข้าเยี่ยมชมบ้านผีสิงแต่ละที่ทั่วประเทศอังกฤษ และตอนสุดท้ายซึ่งก็คือตอนที่ หก จะออกรายการในรูปแบบการถ่ายทอดสด การถ่ายทอดสดจะมีกลิ่นอายของความไม่รู้และความสงสัย ข้อเสนอของสตีเฟนโฟกได้รับความสนใจจากสถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี อย่างไรก็ตาม ผู้อำนวยการสร้าง รูท พาวเวอร์ จาฟวอล ได้ตั้งข้อสงสัยถึงความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ของซีรีส์ดังกล่าว เธอจึงแนะนำสตีเฟนโฟกให้นำมินิซีรีส์ทั้ง หก ตอนนั้น ย่อรวมเป็นหนังเรื่องเดียวที่มีความยาว เก้าสิบ นาทีแทน ส่วนตัวรายการเองก็นำเสนอในรูปแบบการถ่ายทอดสดไปเลย สตีเฟนรู้สึกตื่นเต้นมากกับข้อเสนอดังกล่าว สตีเฟนโฟกต้องการผลิตรายการในรูปแบบนี้ การแสดงสดด้วยคนจริงในรายการขนาดใหญ่แบบนี้ จะทำให้ผู้ชมได้รับประสบการณ์จริงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เขายังชวนคนดังมากมายหลายคนเพื่อร่วมแสดงในรายการสดนี้ ถึงขั้นท้าทายด้วยการเปิดรับสายด่วน ระหว่างการถ่ายทอดสดเป็นครั้งแรกอีกด้วย พิธีกรชื่อดัง ไมเคิล พาร์กินสัน จะประจำอยู่ในห้องส่งหลัก ร่วมกับดอกเตอร์ลิน ปัสโก ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ และเชื่อมต่อสัญญาณสดกับภาคสนามที่อยู่ในบ้านผีสิง เพื่อร่วมชมการถ่ายทอดสดไปพร้อมกับผู้ชมทางบ้าน ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในภาคสนาม และพยายามวิเคราะห์ไปด้วยว่าผีมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไรบ้านผีสิงถือเป็นห้องส่งส่วนที่สองนั่นเอง ดำเนินรายการโดยพิธีกรภาคสนามสองคน คือพิธีกรรายการเด็กชื่อดัง ซาร่ากรีน และดาราตลกเครกชาลโดยพื้นฐานแล้วบทบาทของเครกก็คือคอยสร้างมุกตลกเล็กน้อยในฉากที่น่ากลัวชวนขนลุก และหลังจากที่สามีของซาร่า ไมค์สมิธ เขาเป็นผู้ประกาศข่าว ได้อ่านบทของสตีเฟนโฟกแล้ว ก็รู้สึกสนใจและรู้สึกว่าบทละครน่าดึงดูดมากสำหรับเขา เขาเสนอตัวเข้าร่วมการแสดงในรายการนี้ด้วย ดังนั้นไมค์ก็เลยได้รับหน้าที่ในส่วนสายด่วนจากทางบ้าน เขารับผิดชอบในการเชื่อมต่อผู้ชมที่โทรเข้ามาในรายการระหว่างการถ่ายทอดสด ทุกอย่างดูเหมือนการแสดงสดขนาดใหญ่ แต่ความจริงนั้นวิดีโอนี้ได้ถ่ายทำและถูกตัดต่อเรียบร้อยไว้หลายสัปดาห์แล้วก่อนหน้าออกอากาศ คุณอาจจะเกิดคำถามว่าหากเป็นคลิปวิดีโอที่ตัดต่อไว้แล้ว คุณจะเชื่อมต่อเข้ากับลิงก์ถ่ายทอดสดได้อย่างไรกันนะ ในความเป็นจริง สถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี ได้ทำการบันทึกเทปจากเครื่องตอบรับอัตโนมัติไว้ก่อนแล้ว หากผู้ชมในคืนที่รายการออกอากาศได้กดสถานีโทรทัศน์ไม่คาดคิดว่ารายการนี้จะได้รับความนิยมมากอย่างถล่มทลาย ตลอดหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่รายการออกอากาศ มีคนโทรสายด่วนเข้ามามากกว่า สามหมื่น คนทำให้ระบบโอนสายโทรศัพท์ของทางรายการค้างไปเลย และผู้ชมที่โทรเข้ามาก็ได้ยินแต่เสียงสายไม่ว่าง สิ่งนี้ยิ่งทำให้ผู้ชมเชื่อมั่นมากขึ้นว่านี่คือการถ่ายทอดสดอย่างแน่นอน แท้จริงแล้ว เนื้อหาของรายการนี้พูดถึงอะไรกันแน่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที รายการ Ghostwatch ออกอากาศในรายการ Screen One ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี จำนวนผู้ชม สิบเอ็ด ล้านคน ในจำนวนนั้นมีเด็กอยู่จำนวนมากด้วย เด็กๆอยู่กับพ่อแม่ของพวกเขานั่งอยู่หน้าจอทีวีดูไปด้วยกัน รายการทำสถิติเรตติ้งในการชมสูงมากเป็นประวัติศาสตร์ เริ่มปัจจุบันแพมซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นกับลูกสาวอีกสองคน ลูกสาวคนโตคือซูซานน่าลูกสาวคนเล็กชื่อจีน แม่ลูกทั้งสามต่างต้องทนทุกข์ทรมานในบ้านผีสิง ต้องเจอกับเรื่องราวสยองขวัญจนเกินจะทนแล้ว พร้อมกันนั้นไมเคิลพาร์กินสันได้บอกกับผู้ชมทุกคนว่าสายด่วนในรายการได้เปิดระบบแล้ว ผู้ชมทุกคนสามารถโทรเข้ามาระหว่างรายการได้ตลอดเวลา พวกเขาเริ่มรายการถ่ายทอดสด โดยการฉายวิดีโอที่ถ่ายไว้เมื่อไม่นานมานี้ แพมมักจะได้ยินลูกสาวทั้งสองคนบ่นอยู่เสมอ ระหว่างนอนหลับตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงแปลกๆ ดังนั้นแพมจึงได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในห้องนอนของลูกสาว เพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน เด็กๆเรียกวิญญาณนี้ว่าผีไปป์ซึ่งมีความหมายว่าท่อน้ำที่เรียกแบบนี้เพราะว่าเด็กๆเคยถามแม่ของพวกเธอว่าเสียงแปลกๆนี่คือเสียงอะไรกันแน่ แม่จนปัญญาที่จะตอบคำถามนี้ จึงบอกกับลูกๆว่าเป็นระบบทำความร้อนส่วนกลางที่อยู่ใต้ดิน มันคือเสียงท่อน้ำจึงมีชื่อเรียกว่าไปป์หรือท่อน้ำนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองสลาวประเทศอังกฤษ ชื่อว่าเอมม่าโทรเข้ามา เธอบอกกับพิธีกรทั้งสองคนในห้องส่งหลักว่าในภาพวิดีโอ ห้องของลูกสาวทั้งสองคนที่เพิ่งฉายไปก่อนหน้านี้ เธอเห็นสิ่งแปลกๆบางอย่างในนั้น ในตอนแรกพิธีกรทั้งสองในห้องส่งหลักไม่ได้สนใจอะไร แต่หลังจากนั้นก็มีผู้ชมอีก เจ็ด หรือ แปด คนโทรเข้ามาอีก ทุกคนต่างบอกเหมือนกันว่าในห้องของลูกสาวนั้น พวกเขาเห็นเงาแปลกๆ พิธีกรทั้งสองจึงตัดสินใจทำการกอเทปให้ดูอีกเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น พิธีกรเลือกที่จะเล่นเทปอีกครั้ง แต่คราวนี้ในเวลาเดียวกัน ภาพหน้าจอเดียวกัน กลับไม่เห็นเงาดำๆแต่อย่างใด ผู้ชมทุกคนที่อยู่หน้าจอทีวี รวมถึงพิธีกรในห้องส่งทั้งสองคน ร่วมเป็นพยานในกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เห็นเงาดำนี้ปรากฏขึ้น แล้วก็เห็นการหายไปของเงาดำนี้ด้วยกันอีกด้วย ผมคิดว่าผู้ชมหลายคนที่นั่งอยู่หน้าทีวีในตอนนี้ คงจะรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังกันบ้างแล้วแหละ จากนั้นพิธีกรในห้องส่ง หรือก็คือลิน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ เขาพูดว่าดูเหมือนเขาพอจะรู้ว่าเงาดำในภาพคืออะไร เขาทำเครื่องหมายไว้บนหน้าจอด้วยปากกาไฮไลท์ บอกว่าเงาดำที่เห็นน่าจะเป็นเสื้อผ้าที่แขวนไว้ข้างผ้าม่าน เงาดำเกิดจากการหักเหของแสงที่ตกกระทบบนเสื้อผ้า แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แพมพยายามเขียนหนังสือร้องเรียนไปยังสำนักงานเขต แจ้งว่าภายในบ้านของเธอกำลังมีวิญญาณอาละวาดอยู่ เธอต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาล เพื่ออำนวยความสะดวกในการย้ายบ้าน แต่จดหมายตอบกลับของรัฐบาลกลับแจ้งว่าให้แพมไปพบจิตแพทย์กล้องตัดกลับมาที่ห้องส่งหลัก ลินผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ได้ทำการเปิดเผยสิ่งที่เขาเก็บหลักฐานได้จากการตรวจสอบก่อนหน้านี้ เป็นคลิปเสียงการสนทนากับวิญญาณ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เทปบันทึกเสียงนี้ จุดไคลแม็กซ์คือ ขณะนี้ทุกสายตาของผู้ชมจับจ้องอยู่ที่หน้าจอ บริเวณด้านหลังของลิน มีเงาของผีปรากฏขึ้น หลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ซาร่าพิธีกรภาคสนาม ได้กล่อมจีนลูกสาวคนเล็กของแพมให้หลับอยู่บนเตียงหลังจากมีเงาผีปรากฏบนหน้าจอต่อหน้าผู้ชมนับล้าน กล้องก็สลับกลับไปที่บ้านของแพมอีกครั้ง จู่ๆซาร่าพิธีกรภาคสนามก็ได้ยินเสียงดังปึ้งปังอย่างชัดเจน กล้องเริ่มถูกแพนไปทั่วห้องนอน เพื่อตามหาที่มาของเสียงนั้น ในที่สุดก็จับภาพได้เช่นกัน แท้จริงแล้วเสียงท่อที่ดังในบ้านของแพมทุกคืนนั้น ทั้งหมดนี้มาจากซูซานน่าลูกสาวคนโตนั่นเอง ในเวลานี้ไมเคิลพิธีกรในห้องส่งได้พูดขึ้นว่าเอาล่ะครับ ตอนนี้ความจริงปรากฏแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากคนทำ ไม่มีผีหรือวิญญาณแต่อย่างใด แต่ทว่าดอกเตอร์ลินผู้เชี่ยวชาญสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติกลับมีความเห็นที่ต่างออกไป เธอคิดว่าสิ่งต่างๆไม่น่าจะเรียบง่ายขนาดนี้ ทั้งสองคนเถียงกันเล็กน้อยอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในความเป็นจริงตลอดรายการถ่ายทอดสดนั้น ไมเคิลจะคอยสวมบทบาทเป็นผู้ที่มีข้อสงสัยเสมอ ในทางตรงกันข้าม ดอกเตอร์ลินผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ก็จะเชื่อเรื่องที่ว่าผีมีอยู่จริงอย่างหนักแน่นและอีกในขณะเดียวกันยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับตอนจบของรายการอย่างชัดเจน สวมเสื้อคลุมยาว ติดกระดุมปิดถึงคอ ลักษณะของผีที่อธิบายโดยผู้ชมเหล่านี้แทบจะเหมือนกันกับที่จีนลูกสาวคนเล็กเคยบอกไว้ ในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าอยู่หน้าประตูบ้านของแพมก็ได้ยินเสียงแมวร้องและเสียงแมวข่วนกำแพงอันน่าสะพรึงกลัว ทุกคนมาที่ห้องของเด็กหญิง เห็นซูซานน่า ลูกสาวคนโตนอนอยู่บนเตียง ในช่วงท้ายของรายการ มีผู้ชมท่านหนึ่งต่อสายเข้ามาในรายการ และบอกว่าตนจะเป็นผู้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของวิญญาณชั่วร้ายนี้ ผู้ชมรายนี้อ้างว่าเขาเคยทำงานอยู่ในชุมชนใกล้เคียง จึงรู้ประวัติของบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี ในช่วงราวๆยุค หกสิบ เคยมีชายคนหนึ่งชื่อเทนสตอร์ เทนสตอร์เชื่อว่ามีวิญญาณร้ายสิงอยู่ในตัวเขา และวิญญาณร้ายตัวนี้เป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้ทำงานในเนอร์เซอรี่ก่อนเสียชีวิต จากนั้นเธอก็กลายเป็นฆาตกรฆ่าเด็ก เนื่องจากถูกผีเข้าสิง เทนสตอร์ทำตัวแปลกๆทุกวัน เขาใส่ชุดกระโปรงของผู้หญิงด้วย ในที่สุดเทนสตอร์ฆ่าตัวตายในบ้านหลังนี้ และ สิบสอง วันหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้ว จึงมีคนพบศพของเขา เหตุผลที่มีคนพบศพของเขา เป็นเพราะมีเสียงแมวร้องมาจากในบ้าน เมื่อคนเปิดประตูเข้าไปในบ้าน พบร่างของเทนสตอร์ถูกล้อมรอบด้วยแมวหลายสิบตัว และดวงตาข้างหนึ่งของเทนสตอร์หายไป มีรอยแมวข่วนเต็มใบหน้าของเขา ในระยะเวลาตลอด สิบสอง วัน แมวถูกขังไว้ในบ้าน พวกมันจึงกินซากศพของเทนสตอร์เป็นอาหาร
He had about a dozen cats. The cats were locked in, of course. And of course, twelve days, they got hungry.
มีเพียงไมเคิล พาร์กินสันเท่านั้นที่พยายามแสดงให้จบ เขาค่อยๆยืนขึ้นอย่างสบายๆ เดินไปที่หน้ากล้อง พูดกับกล้องว่า ผมไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้ยังใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่า ภาพสุดท้ายคือไมเคิลตลอดรายการไม่ได้มีช็อตสยองขวัญมากนัก แต่ความรู้สึกสมจริงแบบนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกขนหัวลุกไปตามๆกัน สามารถพูดได้ว่า Ghostwatch เป็นรายการบุกเบิกสำหรับสารคดีผีอย่างแท้จริง แม้จะถูกวางไว้ในรายการปัจจุบัน ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในคืนวันฮาโลวีน ผู้ชมจำนวนนับไม่ถ้วนไม่กล้าปิดไฟนอน หลังดูรายการจบ และ ห้า วันหลังจากออกอากาศ ได้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุด เด็กชายอายุ สิบแปด ปี มาร์ตินดันแฮม แขวนคอตายที่บ้านของเขา มาร์ตินมีความบกพร่องทางสติปัญญาเล็กน้อย ตอนที่เขาเสียชีวิต อายุจิตที่แท้จริงของเขาในขณะนั้นเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น เขาทิ้งจดหมายลาตายไว้ให้ครอบครัวก่อนเสียชีวิต ในจดหมายเขียนว่า ถ้าในโลกนี้มีผีจริงๆ ผมยินดีที่จะเป็นวิญญาณ และอยู่เคียงข้างพวกคุณตลอดไป พ่อแม่ของมาร์ตินเชื่อว่ารายการนี้เป็นเหตุทำให้ลูกชายของพวกเขาเสียชีวิต ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลังจากรายการออกอากาศได้ประมาณ หนึ่ง ปี จิตแพทย์เด็กสองคนในประเทศอังกฤษ ได้รวมกันตีพิมพ์บทความหนึ่งในวารสารการแพทย์ของประเทศอังกฤษ มีการยกตัวอย่างกรณีศึกษา สอง เคส เป็นครั้งแรกในบทความนี้ เป็นเด็กที่มีภาวะโรคเครียด หลังจากดูรายการโทรทัศน์ หนึ่งในนั้นเป็นชายวัยรุ่นอายุ สิบ กว่าขวบ นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลา แปด สัปดาห์ในระหว่างการรักษาเขาเคาะศีรษะของตัวเองตลอดเวลา เพื่อที่จะกำจัดไปวิญญาณท่อน้ำชั่วร้ายที่กำลังลอยขึ้นมาในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลา ต่อมาในเมืองเฮดินเบิร์กประเทศอังกฤษก็ได้ทยอยมีเคสของเด็กที่มีภาวะโรคเครียดที่เกิดจากการบาดเจ็บในลักษณะดังกล่าวอีกหลายราย ในความเป็นจริงก่อนที่รายการ Ghostwatch จะออกอากาศทางช่อง บี บี ซี ได้มีการชี้แจงผ่านช่องทางต่างๆ ว่าเป็นเพียงเรื่องสมมุติ แต่สิ่งเดียวที่ทางช่อง บี บี ซี ไม่ได้ทำ นั่นก็คือตลอดเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ที่รายการออกอากาศไม่ได้มีการพูดเลย ว่าเรื่องของพวกเขาคือเรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้น เป็นไปได้ว่าจากบทเรียนที่ได้รับจากรายการ Ghostwatch ทุกวันนี้ในรายการโทรทัศน์หรือภาพยนตร์จำนวนมาก มักจะขึ้นต้นเรื่องหรือขึ้นต้นรายการด้วยประโยคที่ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นแค่เรื่องสมมุติเท่านั้น หากมีเนื้อหาที่ตรงกับความจริง ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นหลังจาก Ghostwatch ออกอากาศได้หนึ่งสัปดาห์ ซาร่ากรีน พิธีกรภาคสนามได้ปรากฏตัวบนหน้าจอทีวี อธิบายให้ทุกคนทราบว่าเธอปลอดภัยดี ไม่ได้มีวิญญาณชั่ว และเธอก็ไม่ได้ถูกวิญญาณร้ายจับตัวไป อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดจากรายการ Ghostwatch ผลกระทบเชิงลบและโศกนาฏกรรม เป็นสิ่งที่ไม่สามารถละเลยได้ ในเวลาต่อมาทางช่อง บี บี ซี ก็ปลดรายการอย่างรวดเร็ว รวมถึงรายงานหรือเอกสารส่งเสริมการขาย ทั้งหมดที่เกี่ยวกับรายการ รายการ Ghostwatch ถูกกำหนดเป็นรายการต้องห้าม ถูกแบนเป็นเวลา สิบ ปี ความจริงแล้วในปีเดียวกัน รายการ Ghostwatch ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลรายการดีเด่นของทาง BAFTA British Academy of Film and Television Arts แต่ว่าทาง บี บี ซี ขอให้ถอนชื่อออกด้วยตนเอง ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา สถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี ก็เหมือนนกกระจอกเทศที่เอาหัวมุดอยู่ในกองทราย ทำตัวราวกับว่ารายการนี้ไม่เคยมีมาก่อน จนกระทั่งถึงในปี สองพันสอง เป็นปีที่ครบรอบ สิบ ปีของรายการ Ghostwatch ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง บี บี ซี ออกแถลงการณ์ในที่สุดยอมรับการมีอยู่ของรายการ Ghostwatch ยอมรับว่ารายการดังกล่าวเคยทำเรตติ้งอันสูงลิ่วไว้ รวมถึงยอมรับโศกนาฏกรรมต่างๆเหล่านั้นด้วย Ghostwatch ถูกเผยแพร่ซ้ำและจัดจำหน่ายในรูปแบบ ดี วี ดี สตีเฟนโฟกได้เขียนบทความตีพิมพ์สู่สาธารณะเป็นครั้งแรก เขียนเล่าเส้นทางการสร้างรายการ Ghostwatch ของเขา สตีเฟนกล่าวว่าแม้ว่าระหว่างทางจะพบอุปสรรคบ้าง และแม้ว่าจะมีโศกนาฏกรรม และผลกระทบด้านลบต่างๆเหล่านี้ แต่ต้องยอมรับอย่างไม่มีข้อโต้แย้งว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมารายการ Ghostwatch ได้รับความชื่นชอบและเข้าใจด้วยใจจริงจากผู้ชมจำนวนมากจริงๆ เมื่อเวลาผ่านพ้นไป ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับผลงานภาพยนตร์และโทรทัศน์ได้เปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิง สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น เส้นแบ่งระหว่างภาพจำลองเสมือนจริง และความเป็นจริงนั้นเป็นเพียงแค่เส้นบางๆเท่านั้น หน้าจอโทรทัศน์ไม่ใช่สื่อกลางเดียวในการให้ข้อมูลข่าวสารอีกต่อไป เป็นแพลตฟอร์มที่เต็มแน่นไปด้วยเนื้อหาที่มีสีสัน เปลี่ยนการรับรู้ของเราไป และเป็นส่วนเติมเต็มให้กับชีวิตของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ